ในโลตรภู นะมีการออกฐานะเดียวคือออกจากนิมิตเท่านั้น เพราะโลกุตระไอ้โคตรภู ก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เหมือนกัน นะ แต่ว่าโคตรภู โคตรภูญาณไม่ได้ทำหน้าที่ละตัณหานุสัยอะไรๆเลย จึงไม่ชื่อว่าออกจากปวัตตะ นะครับ นะ โคตรภูจิตเกิดขึ้นก็เป็นมีหน้าที่เพียงแค่ว่า นำทางให้มรรคได้เกิด นะ เหมือนอย่างเป็นมโนทวาราวชนะ นะครับท่านว่าอย่างนั้น <coughs> คือว่าปรารภอารมณ์นิพพานให้แก่มรรคเท่านั้นเอง นะ มรรค ได้อาเสวนวนปัจจัยในอารมณ์นิพพานมาจากโคตรภู จึงมีอานุภาพตัดกิเลสให้เด็ดขาดไปได้ นะครับจึงไม่ได้ออกฐานะเดียวคือจากนิมิตเท่านั้นจากปวัตตะด้วย นี่อธิบายวุฒานะให้ละเอียดหน่อยนะครับ แต่โคตรภูเนี่ยฐานะเดียวกันนั้นเองนะครับยังออกจากปวัตตะไม่ได้ เพราะฉะนั้นโคตรภูเนี่ยจึงไม่ชื่อว่าวุฒานะ นะครับเพราะวุฒานะเนี่ย ก็หมายถึงออกโดยอาการทั้งสองโดยประการทั้งสองคือตั้งนิมิตทั้งปวัตตะ นะ ทีนี้ อันนี้วิปัสสนานี้ทำไมถึงชื่อว่าวุฒานคามินีวิปัสสนา ก็ได้ความว่าเพราะเป็นวิปัสสนาที่ดำเนินติดต่อกันไปจนกระทั่งบรรลุถึงวุฒานะ คือมรรคนั้นได้นั่นเองนะ ได้แก่วิปัสสนาญาณขั้นชั้นสูงสูงที่ดำเนินติดต่อกันก้าวหน้าไปจนบรรลุถึงมรรค นั่นก็คือจับตั้งแต่สังขารุเบกขาญาณ ที่เป็นไปติดต่อกับ มรรควิถีนะ พอสังขารุเบกขาญาณจบลงนะ สิ้นสุดวิถีลงก็มรรควิถีเกิดขึ้น มรรควิถีนั้นนะครับ แล้วก็จะเริ่มต้นด้วยญาณอีกนะคืออนุโลมญาณโคตรภูญาณและจึงจะถึงมรรคญาณ แม้อนุโลมและโคตรภูนั่นก็เป็นวุฒานคามินีวิปัสสนาเหมือนกัน นะ มรรคจิตที่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นร่วมกับองค์ฌานเหมือนอย่างฌานที่ใช้เป็นบาทนั้น นี่วาทะของพระเถระรูปแรก กล่าวคือถ้าหากว่ามีปฐมฌานเป็นบาท มรรคจิตที่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นร่วมกับองค์ฌานห้ามีวิตกเป็นต้น นะ ก็คำว่าฌานที่เป็นบาทบาทกฌานในที่นี้คือฌานที่เป็นบาทคือเป็นเหตุใกล้แห่งวุฒานคามินีวิปัสสนา นะท่านกลัวว่าคำพูดของท่านจะละหลวม นะครับ ท่านเลยกำชับว่า ฌานที่เป็นบาทในที่นี้คือฌานที่เป็นเหตุใกล้แห่งวุฒานคามินีวิปัสสนานะ คือหมายความเพราะเข้าฌาน นะออกมาเจริญวิปัสสนาจะวิปัสสนาจึงดำเนินไปได้อย่างนี้ นะครับ เป็นอันว่าใช้ฌานเพื่อประโยชน์ แก่การ บรรลุมรรคจริงๆจะมาอ้างเอาฌานวันก่อนไม่ได้เพราะฌานวันก่อนท่านเข้าเพื่อประโยชน์อย่างอื่น ไม่ได้เกี่ยวกับการเจริญวิปัสสนา นะเพราะฉะนั้นจะมานับว่าเป็นฌานที่เป็นบาทไม่ได้พูดง่ายๆว่าอยู่ดีๆนะ ปฏิบัติวิปัสสนาบรรลุมรรคผล แต่ว่าปรากฏเป็นคนได้ฌาน และไปเรียกว่าใช้ฌานเป็นบาทไปหมดไม่ได้ นะครับ ต้องได้ฌานและเอาฌานนั้นเป็นประโยชน์แก่การเจริญวิปัสสนาจริงๆเข้าฌานซะก่อน ออกมาแม้ไม่พิจารณาองค์ฌานก็พิจารณากามาวจรธรรมนั้นก็ได้ นะครับเป็นอย่างนี้ นะนี่วาทะของพระเถระรูปแรก นะ พระโยคาวจรอีกผู้หนึ่งซึ่งเป็นผู้ได้โลกียฌานนั่นแหละ เข้าฌานเพื่อความเป็นบาทแห่งวิปัสสนา นะพอออกจากฌานก็พิจารณาองค์ฌานที่เข้า นะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้เข้าฌานออกมาองค์ฌานมันชัด เพราะเพิ่งเข้าใหม่ๆอย่าลืมว่าคนได้ฌานจะเจริญวิปัสสนาได้นะต้องมีวสีในฌานนั้นซะก่อน คือมีความคล่องแคล่วชำนาญในฌานที่จะใช้เป็นบาทเจริญวิปัสสนา นะ เข้า ประสงค์จะเข้าเมื่อไรก็เข้าได้เมื่อนั้นประสงค์จะออกเมื่อไรก็ออกได้เมื่อนั้น ความประสงค์จะออกมีก่อนเข้า นะเราจะเข้าฌานช่วงระยะเวลาเพียงเท่านี้แล้วจะออกแต่ก็ออกได้ตามเวลานั้นจริงๆนะ พอนึกจะเข้าเราจะเข้าบัดเดี๋ยวนี้แหละก็เข้าได้จริงๆนะเราจะยั้งจิตไว้ในฌานช่วงระยะเวลาเพียงเท่านี้ก่อนจะเข้าไว้ นะตั้งใจอย่างนี้และก็ออกตามเวลาได้จริงๆเขาเรียกว่ามีมีวสีมีความชำนาญในการเข้าในการออก นะ <coughs> ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มีความชำนาญอย่างนี้พอนึกจะเข้า แม่ก็ทุลักทุเลกะจะเข้าตั้งแต่เช้าปล้ำกันเหงื่อแตกกว่าจะเข้าได้ก็ตอนเย็นอย่างนี้แล้วจะไปเจริญวิปัสสนาอะไรยังไงไหว พอเข้าไปแล้วกว่าจะได้ออก นะอีกห้าหกวันต่อมาอย่างนี้ นะครับแล้วจะไปเจริญวิปัสสนากันได้ยังไง นะมันต้องมีการสลับไปสลับกันไปสลับกันมารวดเร็ว นะเข้ามา เข้าไปแล้วออกมาองค์ฌานยังชัดอยู่ในความรู้สึกก็พิจารณา พิจารณาไปพิจารณามามัวมัวไปอีกเบลอไปอีกองค์ฌานนั้น นะครับก็เข้าอีกทำให้ชัดขึ้นมาอีกแล้วออกมา การที่ท่านพูดในตำราแค่ว่าเข้าฌานออกมาพิจารณาองค์ฌานเพียงแค่นี้นะครับท่านพูดเพราะว่าไม่ประสงค์คำพูดเยินเยอะ นะครับแต่ความจริงแล้วมีการออกหลายหนเข้าหลายหนนะครับกว่าจะบรรลุถึงมรรคกันได้ นะ ผู้ที่เข้าหนเดียว ออกมาพิจารณาองค์ฌานวิปัสสนาก้าวหน้าไปจนบรรลุถึงมรรคได้มีอยู่แต่มันจำนวนน้อย นะครับ ส่วนมากก็เข้าเข้าออกออกอยู่อย่างนี้นะ ออกมาพิจารณาองค์ฌานชักเบลอเบลอมัวมัวไปก็เข้าอีกนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องอาศัยวสีความชำนาญในฌานเป็นอย่างยิ่งจึงจะทำอย่างนี้ได้ นะครับ ปฏิบัติอยู่อย่างนี้วุฒานคามินีวิปัสสนาก็เป็นไป เป็นอันว่าได้วิปัสสนาญาณชั้นสูงนะครับ <coughs> ที่เป็นไปจนกระทั่งถึงมรรค มรรคจิตที่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นร่วมกับองค์ฌานเหมือนฌานที่พิจารณานั้น หมายความว่าถ้าเข้าปฐมฌาน นะ <coughs> ใช้ฌานเป็นบาทนะครับ นะออกมาพิจารณาปฐมฌาน นะครับมรรคนั้นก็จะ ประกอบด้วยปฐมฌาน ถ้าเข้าทุติยฌานออกมาพิจารณาทุติยฌานมรรคนั้นก็ประกอบกับทุติยฌานอย่างนี้เป็นต้น นะครับก็เป็นอันว่าเหมือนกับฌานที่พิจารณาทุกอย่าง ถ้าท่านพูดอย่างนี้มันจะต่างอะไรกับฌานที่เป็นบาทล่ะ เพราะว่าฌานที่เป็นบาทกับฌานที่พิจารณามันอันเดียวกันอยู่แล้วจะพูดว่ามีองค์ฌานเหมือนกับฌานที่เป็นบาทก็ย่อมได้ ถึงได้บอกว่าวาทะ เอาก็จริงๆไม่ได้ขัดกัน นะท่านมองกันคนละจุดเท่านั้นเอง นะครับ <coughs> แต่ถ้าหากว่าเข้าฌานหนึ่ง เวลาออกกลับไปพิจารณาอีกฌานหนึ่งนะครับ อันนั้นมันสำหรับพระโยคาวจรผู้ได้หลายฌาน ซึ่งเป็นอีกพวกหนึ่งโดยเฉพาะอยู่แล้วนะคือคือว่า <coughs> ที่พระ เถระรูปหนึ่งว่าอัธยาศัยของบุคคลเป็นผู้กำหนดนั่นแหละนะครับ พระโยคาวจรอีกผู้หนึ่งเป็นผู้ได้โลกียฌานหลายฌานทีเดียวนี่ไงมาแล้ว เข้าฌานใดฌานหนึ่งเพื่อความเป็นบาทแห่งวิปัสสนาพอออกจากฌานพิจารณาองค์ฌานที่เข้า เข้าฌานไหนออกฌานนั้น เมื่อเป็นผู้มีอัธยาศัยมีใจน้อมนิยมฌานนั้นๆอยู่ก่อน เช่นอย่างนี้ว่าโอหนอขอให้มรรคจิตของเราจงเป็นมรรคจิตที่ประกอบด้วยองค์ห้าเหมือนปฐมฌานของเราเถิด ดังนี้เป็นต้น ปฏิบัติอยู่อย่างนี้วุฒานคามินีวิปัสสนาก็เป็นไป มรรคจิตที่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นร่วมกับองค์ฌานนั้นๆตามอัธยาศัย คือใจน้อมนิยม คือเหมือนฌานที่เป็นบาทก็ได้เหมือนฌานที่พิจารณาก็ได้แล้วแต่ แปลกดี นะ เหมือนฌานที่เป็นบาทก็ได้เหมือนฌานที่พิจารณาก็ได้ มันคือยังไงนะฟังยากจังเลยนะครับ ที่ เข้าฌานใดฌานหนึ่งเช่นว่าปฐมฌานเพื่อความเป็นบาทแห่งวิปัสสนาพอออกจากฌานพิจารณาองค์ฌานที่เข้า ก็คือพิจารณาปฐมฌาน นะเมื่อเป็นผู้มีอัธยาศัยมีใจน้อมนิยมฌานนั้นๆอยู่ก่อนนะครับ จะปฐมฌานก็ตามทุติยฌานเป็นต้นที่ไม่เข้าก็ตามนะครับ ว่าโอหนอขอให้มรรคจิตของเราจงเป็นมรรคจิตที่ประกอบด้วยองค์ฌานห้าเหมือนปฐมฌาน นะ มรรคจิตนั้นก็จะมีองค์ห้าครบ นะทีนี้เข้าปฐมฌาน ไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะครับ พอออกมานะ ทั้งทั้งที่พิจารณาปฐมฌานนั่นแหละแต่ว่ามีจิตน้อมนิยม องค์ ฌานอื่นที่สูงกว่า ปฐมฌานนะมีทุติยฌานเป็นต้นว่าโอ๋หนอขอให้มรรคจิตของเราจงเป็นมรรคจิตที่ประกอบด้วยองค์ฌานสี่ นะเว้นวิตกอย่างนี้มรรคจิตจะประกอบด้วยองค์ฌานสี่นะครับ ทั้งทั้งที่ฌานที่เป็นบาทนั้น เป็นปฐมฌานฌานที่พิจารณานั้นก็เป็นปฐมฌาน
โทษค่ะ
นะอย่างนี้แสดงว่าท่านมีหลายฌาน
หมายความว่าพระโยคาวจรคนนั้นน่ะ ก็เคยได้ปัญจมฌานได้องค์ฌานห้ามาแล้วใช่ไหม
ครับ นะอัธยาศัยของบุคคลในสำหรับคนได้หลายฌาน นะสรุปความให้ท่านทั้งหลายฟังง่ายๆอย่างนี้ท่านจะเข้าฌานใดฌานหนึ่งก็เถอะนะครับไม่สำคัญหรอก จะพิจารณาฌานใดฌานหนึ่งก็ไม่สำคัญอีก แต่ว่าตัวท่านต้องการจะให้มรรคจิตเนี่ยเกิดร่วมกับฌานไหน ในบรรดาฌานที่ได้ นะครับ มรรคจิตก็จะเกิดร่วมกับฌานนั้น สมมุติว่าท่านได้สามฌาน ไม่ได้ฌานที่สี่และฌานที่ห้า นะ <coughs> ก็มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ได้สามฌาน แต่ไม่ได้ฌานที่หนึ่งที่สองได้ยังไงไปได้ฌานที่สี่ที่ห้าเลยได้ <laughs> ได้ปัญจปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานเว้นจตุตฌานปัญจมฌาน ท่านเข้าปฐมฌานที่ท่านได้นะครับ นะออกมาพิจารณาปฐมฌานแต่ว่ามีจิตใจน้อมนิยมทุติยฌานต่างหาก มรรคจิตของท่านจะประกอบกับองค์ฌานสี่เป็นจตุทุติยฌานนะครับ หรือบางทีก็นิยมไปปฐมฌานเหมือนอย่างฌานที่เข้านั้นก็ได้ นะแต่อย่างนั้นก็ มรรคก็จะประกอบกับปฐมฌานไปคือมีองค์ห้าครบนะครับ แต่ท่านจะไปโอนหนอขอให้มรรคของเราจงประกอบกับฌานที่สี่หรือฌานที่ห้าอย่างนั้นไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์เพราะท่านไม่ได้โลกียฌานแบบนั้นมาก่อนนะครับ <coughs> นี่คืออัธยาศัยของบุคคล แต่ถ้าหากว่าอัธยาศัยอย่างนี้ไม่มีพูดง่ายๆว่าพอใจในฌานทั้งหลายเท่าๆกัน นะ ท่านเข้าฌานใดฌานหนึ่งออกมา พิจารณาองค์ฌานที่เข้านั้นนะครับ เวลาบรรลุมรรคนะครับมรรคจะเกิดร่วมกับฌานที่สูงกว่าเพื่อน เพราะฌานที่สูงกว่าจะมีอานุภาพครอบงำฌานที่ต่ำกว่า นะ ใจจะน้อมไปหาฌานสูงว่างั้นโดยลำพังนะครับ เช่นได้ปฐมฌาน ได้ฌานทั้งห้าครบเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแต่เวลา จะปฏิบัติ กลับใช้ปฐมฌานเป็นบาทเข้าปฐมฌานออกมาพิจารณาปฐมฌานนั้นนั่นแหละ นะไม่มีความน้อมนิยมในฌานไหนเป็นพิเศษแต่พอบรรลุมรรคมรรคนั้นจะประกอบกับปัญญมฌาน นะฌานที่สูงกว่าเพื่อนนะครับในบรรดาที่ท่านได้ นี่ว่าไว้ในวิสุทธิมรรคนะครับ <coughs> นะ เนี่ยท่านบอกว่าถ้าหากว่าอัธยาศัยดังกล่าวนี้ไม่มีว่างั้น มรรคจิตก็ย่อมเกิดร่วมกับองค์ฌานเหมือนอย่างฌานสูงสุดที่ตนได้ เพราะว่าฌานที่สูงกว่าย่อมมีกำลังมากกว่าฌานที่ต่ำกว่านะฮะก็ครอบงำหมด ส่วนสำหรับพระโยคาวจรที่เป็นสุขวิปัสสกนี่ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ ไม่มีฌานที่เป็นบาทเป็นต้น นะไม่มีฌานที่เป็นบาทไม่มีฌานที่พิจารณา นะอัธยาศัยเกี่ยวกับฌานก็ไม่มีเหมือนกัน นะ เจริญวิปัสสนากำหนดกามาวจรธรรมแต่อย่างเดียวมาตั้งแต่ต้น นะก็จะไปเอารูปาวจรอรูปาวจรที่ไหนมาท่านไม่มีก็ได้แต่อาศัยกามาวจรธรรม ที่พ่อแม่ท่านให้มาแล้วคือนามรูปนะครับพิกำหนดเป็นอารมณ์กรรมฐานไป ถ้า หากว่ามีมรรคจิตเกิดขึ้นมรรคจิตของท่านผู้นี้ย่อมเกิดขึ้นร่วมกับ องค์ปฐมฌาน คือกล่าวคือมีองค์ฌานห้ามีวิตกเป็นต้นอย่างพวกเรา นะ นี่พูดถึงทั่วไปนะใครได้ฌานก็แล้วกันไปนะผมไม่ได้พูดถึงท่าน นะ เจริญวิปัสสนาอย่างเดียวมาตั้งแต่ต้นถ้าหากว่าท่านบรรลุมรรค นะครับมรรคของท่านจะ ประกอบกับปฐมฌานมีองค์ฌานห้าครบนะครับ ตกลงว่าแม้ท่านก็ได้ฌาน แต่ว่าโลกุตระฌานไม่ใช่โลกียฌานนะ อีกอย่างหนึ่งพระโยคีพระโยคาวจรแม้เป็นผู้ได้ฌานก็เถอะ แต่ถ้าหากว่ามิได้ใช้ฌานเป็นบาท ทว่าเจริญวิปัสสนากำหนดกามาวจรธรรมแต่อย่างเดียวมาตั้งแต่ต้น ฌานได้ก็ได้ไป นะ แต่ว่าหากัลยาณมิตร ที่ได้ที่เป็น ผู้สำเร็จทางวิปัสสนาแต่ว่าไม่ได้แต่และก็ได้ฌานด้วยไม่ได้ กัลยาณมิตรที่ใช้ฌานวิบัติ ใช้ฌานเป็นบาทเจริญวิปัสสนาจนสำเร็จหาไม่ได้ นะได้แต่กัลยาณมิตรที่ เป็นผู้เจริญวิปัสสนาอย่างเดียวมาตั้งแต่ต้น เมื่อเป็นเช่นนี้ตนเองแม้เป็นผู้ได้ฌาน เวลาจะไปเจริญวิปัสสนาก็จำต้องอาศัยท่าน กัลยาณมิตรที่ไม่ได้ฌานผู้นั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ฌานของท่านที่ท่านได้มาก็เลยไม่เป็นประโยชน์ เกี่ยวกับการเจริญวิปัสสนา กัลยาณมิตรไม่อาจจะแนะนำได้ นะครับเพราะตัวท่านไม่ได้ มาทางสมถะด้วย แล้วจะเป็นยังไงทีนี้ นะ ท่านบอกว่าพระโยคาวจรผู้นี้แม้เป็นผู้ได้ฌานแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้ฌานเป็นบาท นะที่ไม่ได้ใช้เป็นบาทนะก็เกี่ยวกับท่านไม่ได้ นะเกี่ยวกับท่านได้มาและท่านไม่ได้กัลยาณมิตรอย่างที่ว่า เจริญวิปัสสนากำหนดกามาวจรธรรมแต่อย่างเดียวมาตั้งแต่ต้น มรรคจิตที่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นร่วมกับองค์ฌานห้าเหมือนกัน นะครับ ร่วมกับองค์ฌานห้าเหมือนกัน นะ อยากจะถามท่านทั้งหลายทีนี้ นะครับคนหนึ่งได้ ปฐมฌานอย่างเดียว นะ เข้าปฐมฌานนั่นแหละ เป็นบาทเจริญวิปัสสนาออกมา พิจารณากามาวจรธรรม บรรลุมรรคจิตมรรคจิตของท่านผู้นี้จะประกอบด้วยองค์ฌานเท่าไหร่ องค์ฌานเท่าไหร่ องค์ฌานห้าพูดง่ายๆว่าประกอบด้วยปฐมฌาน นะครับ ถูก และอีกผู้หนึ่งนะครับได้ปฐมฌานอย่างเดียว เข้าปฐมฌานเพื่อความเป็นบาทแห่ง วิปัสสนาออกมาไม่ได้พิจารณากามาวจรธรรมเหมือนท่านแรก พิจารณาองค์ฌานที่เป็นปฐมฌานนั่นแหละบรรลุมรรค มรรคของท่านจะ ประกอบด้วยฌานอะไร ฮะ ปฐมฌานเหมือนกันไม่ได้ต่างกันนะครับ จะไปประกอบกับทุติยฌานเป็นต้นตามอัธยาศัยอะไรอย่างนี้ได้ยังไงท่านไม่ไม่ได้ท่านได้แค่ฌานเดียวฌานแรก นะ แล้วอีกท่านหนึ่งนะครับ ไม่ได้ฌานอะไรทั้งนั้น นะเจริญวิปัสสนาไป นะครับบรรลุมรรคมรรคจิตของท่านประกอบด้วยฌานอะไร อาปฐมฌานถ้าเข้าใจถูกต้องหมดนะครับ <coughs> ถูกต้องหมดนะ นอกนั้นไอ้ความนอกนั้นง่ายนะครับ นอกนั้นง่าย โดยเฉพาะอัธยาศัยของบุคคลง่ายได้ฌานเยอะแยะ นะ จะมรรคจิตจะประกอบด้วยฌานไหนก็แล้วแต่อัธยาศัยตัวเองต้องการจะให้เกิดร่วมกับฌานไหนล่ะก็ได้ทั้งนั้น นะจะใช้ฌานเป็นบาทอะไรก็เถอะไม่สำคัญแล้วขึ้นอยู่กับอัธยาศัยนั่นแหละนะครับ <coughs> ถ้าไม่ได้ ถ้า ไม่ได้ พอใจฌานไหนเป็นพิเศษนะครับ นะ ถ้าไม่ได้หลายฌาน มรรคจิต ที่เกิดขึ้นจะเกิดร่วมกับฌานสูงที่สุดเท่าที่ท่านได้ เป็นอย่างนี้นะฮะ ทีนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับเวทนานะครับ ว่า ตอนที่กล่าวถึง โลกุตระจิตแปดดวง นะ มรรคจิตสี่ดวงผลจิตสี่ดวงมรรคจิตสี่แต่ละดวงท่านบอกเวทนาไว้ด้วยหรือเปล่า จิตก่อนหน้านี้มีมหากุศลเป็นต้นแม้บอกเวทนาชัดเจน ว่าแต่ละดวงเกิดร่วมกับเวทนาอะไรบ้างสหรคตด้วยเวทนาอะไรบ้างโสมนัสสสหคตัง ญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังจิตสหรคตด้วยโสมนัสเวทนา สัมปยุตกับญาณเป็นอสังขาริกอะไรอย่างนี้นะครับ พอมาถึงโลกุตระจิตแปดดวงมีการบอกเวทนาไว้ด้วยไหมครับในชื่อ ไม่ได้บอกนะ บอกแต่ว่าปฐมฌานโสดาปัตติมรรคจิตทุติยฌานโสดาปัตติมรรคจิตอย่างนี้เท่านั้น เลยไม่ทราบกันเลยว่าแต่ละดวงสหรคตด้วยโสเวทนาอะไรกันบ้างโสมโสมนัสหรืออุเบกขายังไง นะครับ เพราะฉะนั้นการจำแนกจิตเป็นแปดดวงนั้นนะครับก็เป็นอันว่าจำแนกไปตามมรรคสี่เท่านั้นเอง มรรคมีสี่จิตที่ประกอบกับมรรคก็เลยมีสี่ผลก็พลอยมีสี่ไปตามมรรคด้วยเท่านั้นเอง นะครับ แต่ว่า ถ้าต้องการจะทราบ เวทนาด้วย นะต้องแตกโลกุตระนั้นเป็นสี่สิบจึงจะทราบ นะทราบได้ยังไงอันนี้ ท่านพิอาศัยปฏิภาณช่วยตอบทางนี้เพราะเหตุไรพอแตกเป็นสี่สิบแล้วถึงทราบเวทนาได้ อ่า เพราะว่าเวทนานี่มันเป็นองค์ฌานหนึ่งนะในองค์ในองค์ฌานห้า นะครับ นะเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าโลกุตระจิตนั้นเป็นจิตที่สหรคตโดยโสมนัส นะ จะเป็นจิตดวงไหนในสี่สิบดวงเอามรรคก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้ามรรคจิตนั้นจะ มรรคจิตนั้นกล่าวได้ว่าสหรคตโดยโสมนัสอย่างนี้นะครับจะเป็นมรรคจิตดวงไหนในยี่สิบดวง พอจะตอบได้ไหม ดวงไหนในยี่สิบดวง ดวงไหนในยี่สิบดวง นะ คนที่ฉลาดในการตอบนะครับ นะ จะตอบจะเอาจำนวนมากมาตอบก็ได้จำนวนน้อยมาตอบ คือว่าการตอบนี่จะเอาจำนวนมากมาตอบก็ได้จำนวนน้อยมาตอบก็ได้แต่จำนวนน้อยแล้วมันจะง่ายกว่า นะ เพราะฉะนั้นควรตอบ ยังไงนะ ก็มรรคจิตนะครับ ดวงที่เหลือที่ ที่เว้น การประกอบด้วยปัญจมฌาน ดวงไหนก็ตามที่ไม่ประกอบด้วยปัญจมฌานนะดวงนั้นอาจจะมีเวทนาเป็นโสมนัส นะครับเพราะปรากฏว่า ดวงที่มีเวทนาเป็นอุเบกขานะครับจะต้องเป็นดวงที่ประกอบด้วยปัญจมฌาน เห็นไหมปัญจมฌานมีองค์สอง อุเบกขาและเอกัคคตา นะครับ ถ้าหากว่ามรรคจิตนั่นไปประกอบด้วยปัญจมฌานซะแล้วนะฮะจะมีเวทนาเป็นโสมนัสได้ยังไง นะครับเพราะเวทนา ในจิตพวกนี้นะครับถึงความเป็นองค์ฌานด้วยนะฮะ เมื่อเป็นปัญจมฌานก็มันก็อุเบกขา นะครับ ที่เหลือนั้นต่างหาก ถึงจะเป็นโสมนัส ถ้าจะนับจำนวนกันถูกข้อถามว่า มรรคจิตที่มีเวทนาเป็นโสมนัสจะมีสักกี่ดวงไม่ต้องรอไปถึงปริเฉทที่สี่ที่อะไรหรอกตอบได้แล้วตอนนี้ นะฮะ มีบางคนนะถามแค่นี้บอกกันยังเรียนไม่ถึง นะไม่คิดตามกันเลยในแบบนี้ยังเรียนไม่ถึง เพราะอยู่ในปริเฉทสี่นะว่างั้นนะครับที่ไปตอบอยู่อย่างนั้น นะ เอาแล้วจะจะหมดเวลาจะเกิดจิตสักกี่ดวง มรรคจิต นะ กี่ดวงล่ะ ที่เป็น ปัญจมฌานโลกุตระจิตที่ประกอบกับปัญจมฌานนะมันมีกี่ดวง นะ ใช่ไหมล่ะ เท่าไรนะสี่ดวงนะ แน่ใจแล้ว นะครับ มรรคจิตที่ประกอบกับปัญจมฌาน ห้าแปดดวงอีก <laughs> นะ มรรคจิตมีเท่าไหร่ล่ะ สี่ มรรคจิตอันนั้นยี่สิบนะมันยี่สิบนะ มาอ่ามันยี่สิบที่ยี่สิบนี่เป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> คือพวกหนึ่งโสดาปัตติมรรคมีห้า นะตามฌานห้าสกทาคามิมรรคเป็นต้นแต่ละอย่างก็มีห้าตามฌานห้า นะครับ ทีนี้ เว้นในที่ประกอบด้วยปัญจมฌานเสีย นะ เท่าไหร่ล่ะเอาออกไปเท่าไหร่ทีนี้โสดาปัตติมรรคที่ประกอบกับปัญจมฌาน มันก็มีหนึ่ง สกทาคามิมรรคที่ประกอบกับ ปัญจมฌานก็มีหนึ่ง ก็เอาออกไปสี่ นะที่เหลือมีล้วนมีเวทนาเป็นโสมนัส นะครับ ง่ายไม่เห็นมันจะยากอะไร นะ คิดมากไปเองนะ พอดีหมดเวลานะครับเอาละครับในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่าน